ภาพอีกเซตน้องมายูตอนสวมชุดไทย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และภรรยาสาวสวยอย่างเมปฏิดา เพราะบ้านนี้น่ารักอบอุ่นและมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ ซึ่งทายาทคนแรกอย่างน้องมายูก็ยังเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตด้วย เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูมากแถมยังเริ่มฉายแววสวยแล้วล่ะค่ะ อย่างงานวันลอยกระทงที่ผ่านมาน้องมายู ก็มีโอกาสได้ใส่ชุดไทยด้วย ซึ่งลุคนี้ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจแฟนๆสุดๆ ล่าสุดคุณแม่คนสวยก็ได้ออกมาอวดภาพควันหลงวันลอยกระทงกับน้องมายู ในแคปชั่นว่าเดี๋ยวนี้ทำตัวน่ารัก มีกรีดกรีดบ้าง บางจังหวะ แฮชแท็กถ่ายกับสาวน้อยนางนพมาศ แฮชแท็กวันลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยจริงๆสำหรับน้องมายูพอแม้ยังจะมีความทะเล้นของเด็ก แต่ก็ฉายแววความสวยแล้ว ซึ่งหน้าตานั้นถอดแบบแม่เมย์คนสวยมาเป๊ะๆเลย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโตแล้วสวยแน่นอน เพราะคุณแม่นั้นสวยเป๊ะมาก และเคยเป็นนางร้ายชื่อดังมาแล้วด้วย ซึ่งตอนนี้แม้จะไม่ได้รับงานทางหน้าจอทีวีแล้ว แต่ก็ผันตัวเองไปทำงานเบื้องหลังอย่างผู้จัดละครแทน เรียกได้ว่าปังทุกยุคทุกสมัยเลยล่ะค่ะ